Pick a Card เดือนกรกฎาคมนี้ ใครกำลังจะกลับมาหาคุณ ให้สับสไทยโดย Mor.NoomDerachantarot สวัสดีครับช่องสำรองนะครับ แก๊งช่องสำรองทั้งหลายนะครับ ช่องนี้จะเป็น pick a card ซะส่วนใหญ่นะครับให้ความสำคัญกับ pick a card ก็คือการต้องเลือกการ์ดนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามนะครับการสนับสนุนทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ช่องสำรองจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Mor.NoomDerachantarot นะครับ รูปโปรไฟล์ก็จะต่างจากช่องหลักด้วยนะครับ การ์ดใบที่1ใบที่2และใบที่3ครับ1 2และ3การ์ดใบไหนดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดเชิญเลือกการ์ดใบนั้นได้เลยครับ ดูเอานะครับลองดูซิว่าการ์ดใบไหนมันดึงดูดสายตาเรามากที่สุดใช้ความรู้สึกของตัวเองครับ ใช้ความรู้สึกของตัวเอง อย่าไปลังเลครับอย่าไปลังเลเวลาเลือกนะครับเลือกแล้วเลือกไปเลยครับใบใดใบหนึ่งครับ ถ้าต้องการฟังเพื่อความบันเทิงก็ ไล่ฟังยาวไปเลยเริ่มต้นจากการ์ดใบที่1ครับ ขอดูหน่อยซิว่าคนที่จะกลับมาหาคุณนะครับในเดือนกรกฎาคม68นี้เขาคือใคร3เหรียญ เขาคือใครนะครับ ก็ ขอเดาว่าเป็นคนคุยนะครับคนคุยคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณหรือคนที่ทำธุรกิจร่วมกับคุณ คนที่เพิ่ง คนที่มีคนอื่นเนี่ยแนะนำให้คุณสองคนได้รู้จักกัน นะ keyword ของมันนะ คนคุย คนอื่นแนะนำให้คุณสองคนรู้จักกันหรือคุณสองคนทำงานร่วมกันเป็น partner ทางธุรกิจการเจรจาร่วมกันครับนั่นคือ keyword ของมันเป็นพลังงานของชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันครับ ขอดูหน่อยซิว่าเขาคนนี้คือใครล่ะ ขยายออกมาฮะ เขากับคุณมีความสัมพันธ์กันแบบไหนเหรอ ขยายออกมาสิ ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาหน่อยฮะ ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรเหรอ ช่องนี้จะเป็นการเปิดการ์ดแบบคร่าวๆนะครับแบบประหยัดมากนะครับ จะไม่เหมือนช่องหลักนะบอกไว้ก่อนนะครับคุณจะมาเอาเนื้อเอาหนังอะไรนักหนาไม่มีหรอกนะครับ <laughs> บอกตรงนี้เลยจะมาเอาเนื้อเอาเนื้อคงไม่มีนะครับให้อีการ์ดช่องนี้นะฮะ ฝั่งคุณ9ไม้เท้า Wheel of Fortune ฝั่งเขา The Fool Hierophant สิ่งที่เกิดขึ้น2เหรียญ7ไม้เท้าอ้ายคุณบล็อกกันไปแล้วเหรอ <laughs> คุณสองคนบล็อกกันไปแล้วนี่ จริงๆวนๆเวียนๆกันบ่อยครั้งมากเลยนะ ไปๆมาๆไปๆกลับๆไปๆมาๆกับบ่อยมากอีกความสัมพันธ์นี้นะฮะตัวคุณเองก็ขาดความมั่นใจในตัวเขาไปแล้วครับ แต่คุณเองเนี่ยใจอ่ะเอาเขามาอยู่ในใจซะแบบเต็มร้อยไปแล้วอ่ะ เหมือนตัวคุณเองยังรู้สึกว่ายังไม่อยากไปไหนจากความสัมพันธ์นี้เลย Wheel of Fortune บางคนบางท่านคุณยังมีความพยายามป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ แต่ความลังเลนะครับมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปไม่ได้นะครับมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่พัฒนาไปไม่ได้ หรือความสัมพันธ์เนี้ยบล็อกกันไปแล้ว ปิดการสื่อสารไปหลายช่องทางแล้วนะครับ ในไพ่ฝั่งเขาเขาเป็นคนรักอิสระครับเขาไม่ค่อยแยแสคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรคุณอยู่แล้ว Hierophant ตรงนี้ บางกรณีคุณอาจจะมาถามถึงคู่ชีวิตของคุณก็ได้นะบางคนท่านมาถามถึงผัวเมียตัวจริงซึ่งกันและกันนะหรือ สิ่งที่เขาทำกับคุณคือการที่เขา ไม่ฮือไม่อือไม่อะไรไม่เหี้ยอะไรเลยครับไพ่เป็นลักษณะแนวนั้นครับไม่อะไรสักอย่างกับคุณเลย ในไพ่ฝั่งคุณได้แต่มีความรู้สึกว่าอยากอยู่ตรงนี้อยากอยู่ตรงนี้ต่อนะหนูก็ไม่เข้าใจเพื่ออะไรนะมีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดพฤหัสบดี แล้วก็ธาตุดินครับ ไพ่มันเล่าแค่นี้ก็อ่านไว้แค่นี้พออย่าไปต้องเยอะมากนะ อันนี้ถ้าเนื้อหาตรงก็ดูต่อนะ ถ้าไม่ใช่ก็ปัดผ่านเรื่องทิ้งไป ดูสิเขากลับมาทำไมกลับมาเมื่อไหร่ กลับมาแบบไหนกลับมาอย่างไรครับ โอ้โห ขอดูซิกลับมาแบบไหนกลับมาทำไมกลับมาเมื่อไหร่กลับมาอย่างไรนะครับ ใช้ไพ่ชุดนี้ในการตอบคำถามทั้งหมดนะครับ ครับ เปิดย่อแล้วปิดท้ายเลย ไม่ดูความคิดด้วยนะครับไม่ซองฮะช่างแม่งอะดูมันอย่างนี้แค่นี้พอนะเราต้องการแค่รู้ว่าเขาใครกลับมาหาคุณ เราต้องการรู้แค่นี้พอนะครับสำหรับการ์ดในชุดนี้เนี่ย ใต้ไพ่เฉลย3ดาบ Tower 3ดาบ2ไม้เท้า3ไม้เท้า1ดาบ7ถ้วย King ถ้วย9เหรียญ Justice the World มันโดดเด่นเหมือนอยู่ในสารบบชีวิตของกันและกันนะไพ่ชุดแรกเนี่ยนะ มันเหมือนคนคนนี้ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากคุณเลยอยู่ในชีวิตของคุณนี่แหละนะครับ Tower 3ดาบ ตัวตนคือไพ่ Tower ไพ่จบ3ดาบ มันเหมือนคนที่แบบผิดหวังจากความสัมพันธ์นี้ หรือเขารู้อยู่แล้ว ว่ายังไงคุณก็ไม่เอาเขาอยู่แล้ว หรือบางกรณีเป็นตัวเขาเองที่เขาตัดสินใจอยู่แล้วว่า ยังไงเขาก็ไม่เลือกคุณ2ไม้เท้า3ไม้เท้า ถ้าบางคนบางท่านทำงานร่วมกันจริงๆนะ เขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะว่าต้องทำงานร่วมกับคุณ แต่เขาอาจจะไม่มองหน้าคุณสักเท่าไหร่หรอก นะมันเหมือนคนที่แบบเดี๋ยวก็หันมามอง เดี๋ยวก็หันจากไป เหมือนถ้ามาคุยก็มาคุยแค่เรื่องงาน มาคุยเดี๋ยวเห็นแล้ว9เหรียญเด็กไปเท้าแสดงว่าคงมีการเข้าหาคุณนั่นแหละ คงมีการเข้าหาคุณนั่นแหละ แต่การเข้าหาตรงเนี้ยเขาเองก็ระแวงระวังตัวเองอยู่พอสมควร บางกรณีเขาตัดสินใจไปแล้วครับ เขาต้องการจบหรือตัดปิดโปรเจกต์นี้จบโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่ไปทันที ดังนั้นไพ่ชุดนี้ไม่โดดเด่นในเชิงศาสตร์ของการ take action เพื่อกลับมาคุยกับคุณ กลับมาอยู่กับคุณ แต่หนุ่มรู้สึกว่าไพ่ชุดนี้มันกำลังฟ้องว่า คนคนนี้มันอยู่ในสารระบบชีวิตของคุณและเขากำลังจะตัดคุณออกจากชีวิตหรือถ้าคุณตัดเขาก็แสดงว่าเขารู้อยู่แล้วว่ากูไม่ได้ไปต่อแน่นอนครับเขารู้ตัวอยู่แล้วเขาไม่ได้ไปต่อแน่นอนดังนั้นไพ่ชุดนี้จะออกมาเฉลยว่ากรกฎาคมนี้คนคนนี้น่าจะยังคงอยู่กับคุณแต่การอยู่นั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขอีกแล้วและหนุ่มขอเดานะจากหน้าไพ่ชุดแรกนี้นะครับขอเดานะฮะ เดือนตุลาคมนี้เขาก็ไปจากคุณแล้วครับ นั่นคือบทสรุปครับ ราศีที่เกี่ยวข้องครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันอังคารราศีตุลธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันย์ผู้เกิดวันเสาร์หนุ่มขอเดาเลยครับว่าเขาอยู่กับคุณก๊อกเนี้ยเป็นก๊อกท้ายที่สุดแล้วและหนุ่มแนะนำว่าคุณก็ใช้ความสุขกับเขาให้เต็มที่นะเพราะเดี๋ยวเดือนตุลาเขาจะไปจากคุณแล้วครับ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ให้กับคนที่เลือกการ์ดใบที่1ฮะ6ถ้วย8เหรียญ <laughs> อีสัตว์อยากได้ก็ง้อนะหนุ่มบอกไว้ก่อนนะครับอยากได้คุณก็ง้อเขาไว้นะครับถ้าคุณต้องการเขานะครับไพ่ไปพูดไว้แค่นี้นะ ไหนดูสิดูบทสรุปภายภาคหน้าดิ คืออยากได้คุณต้องง้อเขานะครับหนุ่มบอกไว้ก่อนนะ อยากได้คุณต้องง้อเขานะครับไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยอยากได้ก็ต้องง้อเขานะครับขอแอบส่องอนาคตข้างหน้าดิ มันมีเงื่อนไขของมันนี่เอง ไม่อ่านครับไพ่ชุดนี้ไม่อ่านครับไปดูส่วนตัวกับหมอดูที่คุณไว้วางใจไม่จำเป็นต้องเป็นหนุ่มครับ ทนได้ก็ดูต่อทนไม่ได้ก็ไสหัวไปแค่นั้นครับกูไม่อ่านเนี่ยแหละครับเนี่ยคือนิสัยกูแหละครับจบครับหวังว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์นะมันไม่อ่านนั่นเป็นเหี้ยอะไรกูไม่อ่านนะจบนะครับไปที่การ์ดใบที่2ครับ นี่แหละนิสัยกูละ <laughs> เป็นกูทำอย่างเงี้ยแหละกูชอบแบบนี้แหละ การ์ดใบที่2ครับ การ์ดใบที่2ขอดูซิคนคนนี้คือใครเนี่ยที่จะกลับมาหาคุณในเดือนกรกฎาคมนี้1ดาบโอ้ย อยู่ด้วยแล้วก็ระเหี่ยใจ แม่งรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังปีนหน้าผาหรือปีนเขาเพื่อไปหาคนคนนี้นะครับคุณจะรู้สึกเลยว่าอยู่กับคนคนนี้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองมันต้องเป็นนักรบอ่ะถือดาบวิ่งขึ้นเขาอ่ะเหมือนคนที่ต้องปีนเขาอยู่ตลอดเวลาอีเหี้ยยิ่งนับวันยิ่งยากยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆชิบหายยิ่งเหมือนยิ่งเข้าหายิ่งยากอุปสรรคแม่งก็เยอะชิบหายอยู่ด้วยแล้วแม่งแทบจะลำบากอ่ะบางคนอยู่ด้วยรู้สึกลำบากนะเสียดแทงในใจบางคนถูกคำพูดคำจาหรือบางสิ่งบางอย่างจากเขาที่รู้สึกแบบทิ่มแทงหัวจิตหัวใจไม่มีความสุขเลยนะไพ่แบบนี้นะครับ เฉลยแบบนี้ไว้ก่อนนะแบบกว้างๆเป็นพลังงานของชาวธาตุลมครับเมถุนตุลกุมครับ ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยฮะ อยู่ด้วยแล้วลำบากอ่ะไพ่มันฟ้องกันนะ รู้สึกยากอะความสัมพันธ์เนี้ย ต้องต่อสู้ตลอดเวลาขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยครับที่ผ่านมาครับ พอกันนะไพ่ชุดนี้ <laughs> พอกัน นะ จริงๆเขาก็หนุ่มรู้แหละเขาก็รักคุณนั่นแหละแต่ไพ่ฝั่งคุณคุณรู้สึกแบบหมด passion กับเขาแล้วแต่คุณก็จำเป็นต้องคุยต้องเจรจากับเขา Hierophant 8ดาบความสัมพันธ์นี้บางกรณีไม่ได้เป็นตัวจริงของกันและกันติดสถานะครับเขามีคนของเขาอยู่คุณเองก็มีคนของคุณอยู่นั่นอาจจะเป็นเงื่อนไขหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาฝั่งเดียวก็ได้นะครับไพ่อาจจะมีการสลับฝั่งได้เสมอ นะดังนั้นเขาจึงไม่สามารถให้คุณเข้าสู่ในระบบของเขาได้อย่างเต็มรูปแบบดังนั้นคุณจะเข้าถึงเขาเนี่ยบางทีก็รู้สึกยากเหมือนกันเพราะเขาอาจจะมีใครของตัวเองอยู่แล้วหรืออาจจะหมายถึงคุณเองได้ด้วยนะบางกรณีความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเป็นตัวจริงของกันและกันคุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่คนคนนี้แล้วไม่ค่อยมีความสุขเพราะส่วนใหญ่อยู่ไกลกันใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารหากันบางคนเป็นผัวเมียตัวจริงซึ่งกันและกันนะแต่ว่าอยู่ไกลกันอยู่คนละทิศคนละทางเลยแล้วคุณเองส่วนใหญ่ใช้วิธีการติดต่อสื่อสารหากันทางออนไลน์อย่างเดียวไพ่ฝั่งเขาเขาก็เอ็นดูรักคุณนั่นแหละบางทีเขาก็รักเฉพาะลูกเขานะครับแต่ทีนี้7ไม้เท้าบอกว่าช่วงนี้เขาบล็อกปิดกั้นการสื่อสารกับคุณไปแล้วมันเลยสร้างความสถานการณ์ความอึดอัดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ Hierophant 8ดาบจะบอกว่าถ้าเป็นคู่ชีวิตก็เหมือนคู่ชีวิตที่แบบน่าอึดอัดอะ มันหมด passion แล้วมันไม่มีความสุขอะกลายเป็นเราคนเดียวที่ยังนั่งรู้สึกกับเขาอยู่ในขณะที่ป้ายฝั่งเขาบางทีติดต่อก็ไม่ได้ติดต่อก็ยากหรือเขาสันดานไม่ดีตอนนี้บล็อกคุณไปเรียบร้อยแล้วมีไพ่ชาวธาตุดินราศีมัง ธาตุดินครับราศีพฤษภครับ เด่นอยู่ราศีเดียวเลยพฤษภนะ อ่ะใช่ก็ดูต่อนะครับไม่ใช่ก็ปัดทิ้งนะฮะมีแค่นั้นครับไม่ต้องไปอินอะไรมันมากนะครับหมอดูคู่หมอเดานะครับเชื่อหมอดูก็ชิบหายนะครับ ขอดูหน่อยซิเขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเพื่ออะไรนะครับขอดูหน่อยซิ โอ้ ไพ่ใบแรกค่อยน่าชื่นใจหน่อย แต่ดูเนื้อหาในไพ่ก่อนนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ใต้ไพ่เฉลย10ถ้วยมาง้อจริงๆด้วยเว้ยดีว่ะ <laughs> โอเคนะครับการ์ดใบที่2นะครับก็ดูแล้วมาง้อจริงๆนะครับแต่ทีนี้บอกไว้ก่อนนะที่หนุ่มอ่านนี่คือดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะครับไม่ต้องไปพิมพ์น้อมรับไม่ต้องไปอินอะไรกับมันแล้วครับอย่าไปเชื่อมากหมอดูคู่หมอเดาบางคนไปดูส่วนตัวแม่งไม่ตรงเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งไปคนละทิศคนละทางเลยแนวโน้มนะฮะไม่ได้เหมือนในคลิปเลยดังนั้นอย่าไปสรรหาเชื่อมันครับเพราะว่าดวงส่วนตัวกับดวงทั่วไปมันคนละอย่างกันนะครับ ตัวตนคือ6ถ้วยไพ่จบ10ถ้วยเดี๋ยวเขามาง้อคุณน่ะมันกรณีอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่แล้วนะครับบางคนมีชีวิตอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่แล้ว6ถ้วย10ถ้วยมาง้อแน่นอนครับในเดือนกรกฎาคมนะฮะ ช่วงวันที่6หรือระหว่างวันที่6ถึงวันที่10หรือช่วงวันที่6ที่มีตัวเลข6อ่ะ6 16 26 10 16อะไรอย่างเงี้ยต้องมีเลข6เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือหมายเลข10มาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับวันที่10อะไรอย่างเงี้ย Emperor the Lover ยังไงเขาก็รักคุณครับ และหนุ่มมองว่าเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว คนคนนี้เขาเลือกคุณอยู่แล้วนะครับดึงเหรียญเด็กไม้เท้าเข้ามาเรื่องเงินเรื่องทองบางทีเอาเงินมาให้ลูกบางทีเอาเงินมาให้คุณเอง หรืออาจเข้ามาขอเงินคุณเองได้ด้วย9ไม้เท้าอัศวินเหรียญเขากำลังกังวลครับในความสัมพันธ์นี้แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกให้คุณเห็นหรอก5เหรียญ8ดาบจริงๆเนี่ยวอนจะตายห่าต้องการตัวคุณนะครับแต่เป็นคนที่แบบไม่กล้าแสดงออกก็ได้ครับหรือเขาอาจจะแบบถึงช่วงเวลาที่ตัวเองรู้สึกแบบโหยหาแล้วนะครับ10ไม้เท้า The Moon ดูเขาโหยหาจริงนั่นแหละดูแล้วเขาก็คงวอนตัวคุณนะฮะเขาก็เลยกลับมาหาคุณไพ่มันอ่านง่ายไม่จำเป็นต้องอ่านยากนะครับคนคนนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนหาเหวอะไรหรอกครับเขามาง้อเพราะเขาขาดคุณไม่ได้แล้วครับไพ่ลักษณะแบบนี้ยังวอนยังต้องการตัวคุณอยู่นะครับยิ่งถ้ามีลูกร่วมกันมีบุตรร่วมกันนะแสดงว่าเขาก็คิดถึงลูกเขานะครับบางทีกรณีเอาเงินมาให้ลูกให้บุตรให้หลานเขาได้ด้วยนะครับไพ่ฟ้องประมาณนี้นะมีไพ่ของชาวธาตุ ราศีเมถุนเมษ แล้วก็ราศีมีนครับที่โดดเด่นในไพ่ชุดนี้ครับ เมษเมถุนราศีมีนไพ่ดีนะคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะไพ่ดีนะจากดวงทั่วไปนะบอกไว้ก่อนนะเป็นคือดวงทั่วไปนะ คือไพ่มันอ่านดีนะครับไพ่มันออกมาดีก็อ่านดีนะครับเขามาเดี๋ยวเอามาง้อนะครับเตรียมตัวรอได้เลยครับ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่คุณหน่อย10 ดาบ8ไม้เท้าแนะนำอะไรเหรอ ไพ่แนะนำอะไรทำไมไพ่แนะนำอย่างเงี้ย นี่แสดงว่า ไอสัตว์เอ้ย แสดงว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปรู้อะไรอีกแน่ๆเลยครับ มันเป็นสิ่งที่แย่มากๆครับเดี๋ยวคุณต้องไปรู้อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวคุณจะรู้สึกแย่มากๆเลยครับไพ่แนะนำได้ออกมาซะโหดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไพ่ออกบอกเดี๋ยวคุณจะได้รู้อะไรอีกนะครับเจ็บนะรอบนี้เจ็บอีกแล้วนะครับ เชี่ยเอ้ยไพ่จบแม่งห่วยมากเลยแอบส่องเลยสิภายหน้าเกิดอะไรขึ้นไม่อ่านนะอันเนี้ยขออยากรู้อะ เนี่ยแหละปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวคุณก็รู้ครับเดี๋ยวคุณก็รู้นะครับ เอ้า ดวงใครดวงมันนะครับไปดูส่วนตัวเองนะครับดุ่มก็สปอยให้ประมาณนี้แล้วกันครับไปต่อที่การ์ดไปที่3คุณเหนื่อยอีเวน เหมือนจะสวยแต่จบระยำซะงั้น <laughs> คุณจะบ้าตายการ์ดใบที่3ฮะ คนที่เลือกการ์ดใบที่3ขอดูหน่อยสิครับกรกฎาคมนี้ใครกลับมาหาคุณเนี่ย อุ้ยเป็นไพ่บุคคลนะอายุน้อยกว่าคุณนะครับหรือเป็นคนหน้าเด็กนิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะบางทีอาจจะแก่นิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะเอาเป็นว่าบุคลิกเป็นเด็กหน้าเด็กนะครับบุคลิกเป็นเด็กหน้าเด็กและโดดเด่นเป็น เพศชายด้วยครับนะหรือเพศอื่นก็ได้แต่มันโดดเด่นคนที่แบบ ลุกลี้ลุกลน ชอบเข้าหาเรามากกว่าอะไรเงี้ยนะครับเขาจะเป็นคนที่ชอบเข้าหาอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นไปหมดคนคนนี้นะครับ เด็กครับเด็กมากนิสัยเด็กครับต่อให้หน้าแก่หรือเป็นบุคคลที่อายุแก่มากๆก็มีบุคลิกที่เป็นเด็กครับเพราะเป็นไพ่มันเป็นไพ่เด็กครับก็ต้องอ่านว่าเป็นเด็กเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟครับเมษสิงห์ธนู คุณไปคบกับเด็กหรือไง กินเด็กเหรอ ยังไงเนี่ยมี คนกินเด็กครับครูครับ <laughs> มีคนกินเด็กฮะ อย่าให้รู้นะว่าใครกินเด็กอะ <laughs> ขอแอบส่องหน่อยสิสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงอะเด็กคนเนี้ย ไอ้หยา อ้าว อ้าว <laughs> ทำงานร่วมกันเหรอ หลายคู่นะครับทำงานร่วมกันครับอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันอยู่ในแวดวงเดียวกันอยู่ในอาคารเดียวกันตึกเดียวกันหรือเคยมั่นหมายกันเอาไว้นะครับหรือเป็นคู่มั่นคู่หมายกันไว้ก็ได้คุณคุยกับเขาครับเป็นที่ปรึกษาพูดคุยเจรจาเรื่องงานเรื่องความมั่นคงนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่ร่วมกันปรากฏคุณตัดสินใจถอนตัวออกมาเลยตอนนี้คุณคิดถึงเขามากครับในไพ่ฝั่งเขาเด็กดาบเขานิสัยไม่ค่อยดีครับบางทีเขาก็แซบอ่ะบางทีเขาก็ร้ายอ่ะบางทีเขาก็ขี้หึงขี้หวงเอาใจยากเหมือนกันและพอเป็นไพ่ขยายมาเป็นคิงดาบสิ่งที่เขาทำกับคุณเขาก็เป็นคนที่ตึงๆใส่คุณนึกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนึกจะตั้งกำแพงสูงก็แล้วแต่ตัวเขาอะนะเขาก็ไม่ใช่คนยอมคนนะเนาะบางทีเรางอนแล้วเคืองแล้วก็ไม่ได้อย่างใจแล้วเขาก็เป็นคนแบบดุๆด้วยยิ่งทำให้เรารู้สึกยิ่งเราเข้าถึงยากเขาไปใหญ่ดุแถมมีกำแพงในใจบางทีสูงอีกต่างหากหรือสร้างกำแพงอะไรบางสิ่งบางอย่างปกป้องไม่ให้คุณเข้าถึงได้อีกด้วยดังนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้บางคนบางท่านยังทำงานร่วมกันเห็นหน้ากันอยู่แต่คุณเลือกที่จะแบบ เบิร์นหน้าหนี ถอยหนีเดินหนีเดินหายอะไรเงี้ย The World หรือพยายามโยกย้ายตัวเองออกมาห่างๆจากคนคนนี้ก็ได้นะครับบางคนบางท่านคบกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคนต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้นะครับมีไพ่ของชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันผู้เกิดวันเสาร์ราศีสิงห์ บางคนไปคบกับพวกที่แบบเป็นทหารข้าราชการพวกใส่ชุดสีกากี คนที่อยู่ในหน่วยงานราชการอย่างนี้นะครับโอ้โหยิ่งยากใหญ่เลย ไหนเขาดูหน่อยสิหนุ่มเห็นแล้วเขาดูเล่นร้ายอ่ะคนคนนี้ดูตึงๆดูเล่นร้ายอ่ะ บางคนไปคบพวกตำรวจทหารอย่างนี้เนี่ย ไงล่ะแซบสมใจเลยใช่ไหม <laughs> ไหนดูซิเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงต้องการอะไรยังไงขอดูหน่อยสิ Tower มาอีกแล้ว เฮ้ยคุณไปคบกับคนที่แบบ คนมีสีเหรอ พวกแก๊งข้าราชการอะไรงี้เหรอ ไฮยะ คนมันดูแบบ มีมิติของตัวทำไมตายห่าเป็น Hermit ซะแล้ว อันเนี้ย อีไพ่ชุดเนี้ยนะครับมันโดดเด่นคนที่แบบใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการมองเห็นกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอะไรก็ตามนะมันโดดเด่นที่เขาจะ take action ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นหลักนะครับนะโดดเด่นแบบนั้นนะไพ่ชุดนี้นะครับจะไม่โดดเด่นในเชิงศาสตร์ของการมาหาด้วยตัวเองติดต่อมาด้วยตัวเองแต่มันโดดเด่นคนที่ชอบใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการโพสต์หาหรือโพสต์ถึงตัวตนเป็น Tower ไพ่จบ Hermit เขาแอบส่องเขาแอบดูคุณอยู่ครับในเดือนนี้ครับ เขารักคุณไหมก็ยังรักแหละแต่เขาไม่ค่อยไม่แยแสคุณหรอกบางทีเขาก็เชิดนะบางกรณีเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีคนของเขาอยู่แล้ว The Magician กับ The Star ใช่ครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างบนโลกโซเชียลออนไลน์ของเขาบนแพลตฟอร์มเขาทุกแพลตฟอร์มอะไม่รู้ว่าคุณมีแพลตฟอร์มไหนกันอยู่ถ้าคุณบอกบล็อกไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของมึงก็แค่นั้นก็ต้องเลิกดูนะฮะถ้าบอกโอ้ก็บล็อกกันไปแล้วจะเห็นได้ไงเอาก็มันไม่ใช่เรื่องมึงก็ไม่ต้องไปเสือกกับเรื่องชาวบ้านเขาดิ คู่มึงบล็อกกันไปแล้วก็เลิกดูไปซะแล้วก็จบแล้วก็ปัดคลิปทิ้งไปไม่ใช่มานั่งปัญญาอ่อนพิมพ์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนกูเห็นแล้วบางทีกูรำคาญชิบหายขยันเม้นขยันพิมพ์ก็ด้วยนะอีพวกปัญญาอ่อนงี่เง่าพวกนี้นะฮะบางที มึงไม่เข้าใจเหรอคำว่าดวงทั่วไปมันคืออะไรอะ สมองสติมึงไม่มีเลยเหรอจริงๆกูถามจริงๆมึงดูดวงด้วยใช้หัวสมองไม่ได้ใช้เลยเหรอ บางทีกูไม่อยากจะด่านะแต่กูเจอคอมเมนต์บ่อยมากบางทีกูคิดในใจก็กูพิมพ์ก็กูก็พรรณนาอยู่นี่ว่าเขาใช้โซเชียลออนไลน์แสดงว่าเขาไม่ได้บล็อกกันมึงคู่มึงบล็อกกันมึงจะมานั่งดูทำเหี้ยอะไรละปัญญาอ่อน โง่และควายและขยันมานั่งดูคลิปด้วยนะฮะ ดังนั้นอีกคู่เนี้ยเห็นแล้วเนี่ยว่ามีโซเชียลของกันและกันเดี๋ยวเขาจะโพสต์อ่อยคุณบนสื่อโซเชียลออนไลน์ The Magician The Star Tower เดี๋ยวคุณจะได้เห็นครับคุณจะแบบตกใจถ้าบางคนบางท่านบล็อกไปแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกและคุณจะแบบตกใจจู่ๆก็โพสต์เหี้ยอะไรขึ้นมาคุณอาจจะแบบฮะ วันนี้มึงปลดบล็อกกูเหรอนี่มึงโพสต์อะไรให้กูเห็นด้วยเหรอเนี่ย นั่นแหละอันนี้บางเคสบางกรณีเพราะเป็นดวงทั่วไปใครจะโง่ใครจะควายเชื่อกันเรื่องเฉพาะช่างแม่มัน Justice 8เหรียญเดี๋ยวเขาจะแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณดูบางกรณีดีสุด สร้างความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเห็นว่าฉันต้องการเธอ เลวร้ายสุดเอาเรื่องกฎหมายมาดำเนินคดีคุณ ไม่รู้จะไปออกหัวหรือออกก้อยดวงใครดวงมันเพราะนี่คือดวงทั่วไปเพราะหนุ่มเห็นแล้วว่ามีเรื่องของคดีความหรือมีเรื่องของเอกสารกฎหมายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างบางกรณีอาจจะมีการเซ็นธุรกรรมทางการเงินให้ก็ได้อันนี้อ่านแบบดีนะอ่านแบบดีๆนะถ้าอ่านระยำระยำ ดำเนินคดีเรื่องกฎหมายบางสิ่งบางอย่างไม่รู้ครับเพราะนี่เป็นดวงทั่วไปหนุ่มก็เลยกล้าอ่านได้ถ้าเป็นดวงส่วนตัวค่อยว่ากันไปอย่าง6ดาบ Wheel of Fortune แล้วเดี๋ยวเขาก็หายหัวเฟดตัวออกไปเพราะว่า10ไม้เท้าอัศวินดาบหนุ่มมองว่าเดี๋ยวเขาก็หนีไปครับเดี๋ยวเขาก็หนีไปเพราะใต้ไพ่เฉลย Hermit แสดงว่าเขาไม่อยู่กับคุณนานหรอกไม่ take action ยาวอยู่แล้วครับมันเป็นระยะสั้นๆในคุณเห็นเฉยๆบางกรณีปลดบล็อกมาโพสอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเห็นแล้วจากนั้นก็บล็อกเลยปิดกั้นไปเลยมองไม่เห็นอีกเลยมีไพ่เชื้อไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันอังคารราศี ธาตุลมครับเมถุนตุลกุมฮะเด่นมากธาตุลมแม่งเต็มพรึบยกกระดานเลยผู้เกิดวันพุธนะฮะผู้เกิดพฤหัสบดีและราศีกันครับธาตุลมเยอะมากนะไพ่ชุดนี้ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่คุณปิดท้ายตรงนี้หน่อยครับ Emperor อัศวินถ้วยเฮ้ยไพ่ให้ความหวังซะงั้น <laughs> Emperor อัศวินถ้วยเหมือนไพ่บอกให้รอเลยนะเดี๋ยวเขาก็โผล่มาแต่ว่าคุณต้องหนักแน่นให้มากๆเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะคุณต้องหนักแน่นให้มากๆเลยทีเดียวครับนั่นคือไพ่เตือนนะครับ แอบส่องเลยแอบส่องแอบส่องหน่อยแอบส่องหน่อย เฮ้ย แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องวนๆเวียนๆแน่ๆเลยนะเนี่ย <laughs> ไปละขี้เกียจอ่านละ ช่องสำรองมาแค่นั้นนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ